การเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย คำถามในการสัมภาษณ์ ทำไมชุดนิสิตจึงเป็นเครื่องแบบที่บังคับใช้ 2. คุณรู้สึกอย่างไรกับการสวมชุดนิสิต 3. ชุดนิสิตมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร 4. คิดว่าควรปรับปรุงระเบียบชุดนิสิตหรือไม่ 5. ชุดนิสิตส่งผลต่อบุคลิกภาพหรือภาพลักษณ์อย่างไร 6. คิดว่าควรเพิ่มความยืดหยุ่นในการแต่งกายหรือไม่ 7. ชุดนิสิตช่วยสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันหรือไม่ 8. เคยพบปัญหาเกี่ยวกับชุดนิสิตหรือไม่ 9. คิดว่าอนาคตของชุดนิสิตจะเปลี่ยนไปอย่างไร 10. อยากเสนอแนวทางปรับปรุงชุดนิสิตอย่างไร สรุปการสัมภาษณ์ ที่สัมภาษณ์มามีทั้งหมด 10 คน เพศชาย 1 คน เพศหญิง 9 คน อายุ 19-20 ปี ภูมิลำเนา จังหวัดมหาสารคาม 1 คน จังหวัดอุดรธานี 1 คน จังหวัดขอนแก่น 5 คน จังหวัดนครพนม 1 คน จังหวัดกาฬสินธุ์ 1 คน และจังหวัดร้อยเอ็ด 1 คน คณะที่สัมภาษณ์ คณะการบัญชีและการจัดการ 4 คน คณะนิติศาสตร์ 1 คน คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม 2 คน คณะเทคโนโลยี 1 คน คณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ 1 คน คณะสถาปัตยกรรม 1 คน ปัญหาที่เกิดขึ้นในการใส่ชุดนิสิต ปัญหาที่พบบ่อยคือ ความไม่สะดวกในการใช้งาน ค่าใช้จ่าย และข้อจำกัดเรื่องความหลากหลาย ชุดนิสิตเปื้อนทำความสะอาดยาก สิ่งที่อยากจะแก้ไขปัญหา มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้สอดคล้องกับแฟชั่นมากขึ้น มีการปรับให้หลากหลายและยืดหยุ่นขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของสถาบันไว้ ชื่อนัน อายุ 19 ปี อาชีพนักศึกษา รายได้ต่อเดือน 4,000 ที่อยู่ พักหอในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม สถานะโสด การศึกษาในระดับปริญญาตรี จิตวิทยา ปัญหาที่ประสบเจอ ไม่สามารถใส่ทำกิจกรรมบางอย่างได้ ความต้องการปรับปรุงวัสดุหรือเนื้อผ้าให้เหมาะสมกับอากาศ ความกังวลใจ กลัวว่าอากาศร้อนเหงื่อจะออกเยอะ แรงจูงใจ เสื้อใส่แล้วสะดวกสบาย เหมาะสำหรับสภาพอากาศ พฤติกรรม ไปตู้เสื้อผ้า ไปเปิดตู้เสื้อผ้า สวมเสื้อนิสิต กิจกรรมที่เกิดขึ้น 1. ไปตู้เสื้อผ้า 2. เปิดตู้เพื่อหยิบเสื้อนิสิต 3. สวมเสื้อนิสิต 4. ติดกระดุม 5. หลังใช้เสร็จปลดกระดุมเสื้อ 6. นำลงตะกร้า
The Volume Proposition Canva เกณฑ์คือ ไปตู้เสื้อผ้า เปิดตู้เสื้อผ้า สวมเสื้อนิสิต ติดกระดุม หลังใช้ปลดกระดุม นำเสื้อนิสิตลงตะกร้า Customer Job ใส่แล้วสะดวกสบาย เหมาะกับอากาศ ใส่แล้วไม่อึดอัด Pain ไม่เหมาะกับการทำกิจกรรมบางอย่าง ไม่สะดวกสบาย อึดอัด รักษาความสะอาดยาก Gain Creator เนื้อผ้าใส่สบาย ใส่แล้วไม่ร้อน เพราะเนื้อผ้าระบายความร้อนได้ดี ดูแลความสะอาดง่าย Pain Reliever ประหยัดเวลาในการรีด ใส่ง่าย ใส่สบาย Product Service เสื้อของนิสิตมีความยืดหยุ่นกว่าแบบเดิม รักษาความสะอาดง่าย แต่ยังคงรูปแบบเดิมของเสื้อเพื่อความเหมาะสม สรุปประเด็นแก้ปัญหา การแก้ปัญหาเสื้อนิสิตช่วยให้นันซึ่งต้องการใส่เสื้อแล้วสบายเหมาะกับสภาพอากาศ ปัญหาใส่ไม่สบายเราจึงพัฒนาเนื้อผ้าให้เหมาะกับอากาศที่ร้อน ความคาดหวังพิเศษ ประหยัดเวลารักษาความสะอาดง่าย ใส่แล้วสบาย ความท้าทาย Persona ของนัน ใส่แล้วอึดอัด ไม่สบาย ไม่เหมาะทำกิจกรรมบางอย่าง Ideate สรุปการแก้ปัญหา ถ้าเราเป็นบาร์บี้ อยากจะแต่งชุดอะไรมาก็ได้ ที่คิดว่าสวยและดูดีที่สุด และสามารถพกพาไปได้ด้วยกระเป๋าที่สามารถใส่ได้ทุกอย่าง Prototype การสร้างต้นแบบ โดยมีการทำกระเป๋าวิเศษที่ใส่ได้ทุกอย่างพกพาสะดวก Testing การทดสอบ การสำรวจจากการสร้าง Google Form ผลสำรวจพบว่ามีผู้คนลงความคิดเห็นจำนวน 10 คน เป็นเพศชาย 1 คน เพศหญิง 9 คน มีผู้เห็นด้วย 10 คน คิดเป็น 100% สรุปได้ว่า ความคิดเห็นส่วนมากเห็นด้วยกับการมีกระเป๋าวิเศษที่พกพาไปไหนก็ได้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ